สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ 10 พฤษภาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเช่นเคย คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันจะมี ค่ำคืนมีวันนี้นะวันพุธเนี่ย มีมาฝาก 2 EP EP 1 2 คู่ในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและ บราซิลเซเล่1คู่ ที่โดดเด่น ส่วน EP 2 นี้ก็จัดบราซิลเซเล่ล้วนๆเลย2คู่ ที่ก็เป็น2คู่ที่น่าลงทุนเช็คเช่นเดียวกัน และตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ EP 2 นะบราซิลเซเล่2คู่บากันติโนกับอเมริกามิเนโร ซานโตสกับบาเฮีย ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกกันเลยครับใช้ข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป บากันติโนกับอเมริกามิไนโร ศึกกันโชซิเลบราซิล แข่งขันกันต่อตี 5บากันติโนเป็นต่อที่ครึ่งลูก-10บากันติโนลงเล่นไปแล้ว4เกมลีก ชนะ1เสมอ2แพ้1มีอยู่4คะแนน ส่วนอเมริกันมิไนโลลงเล่นไปแล้ว4เกมลีก จบเป็นบ๊วยอันดับที่20เพราะไม่ชนะใครเลย แพ้รวดยิงได้3เสีย11และนั่นคือที่มาของราคา บากันติโนต่อขึ้นลูก-10ทั้งที่ชื่อชั้นบอลเกรดทีมระดับพอๆกัน แต่ผลงานช่วงเริ่มต้นแตกต่างกันมาก ตรวจสอบตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย วันนี้เจ้าทั้ง5รายยืนอยู่กับบากันติโนปรับราคาลดลงครบถ้วนในช่องเจ้าบ้าน ช่องเสมอเพิ่มขึ้น4ลดลง1ช่องทีมเยือนเพิ่มขึ้น4ลดลง1เพราะนั้นภูย้ำอีกครั้งเรื่องเจ้าบ้าน เจ้าบ้านต่อครึ่งลูก เจ้าทั้ง5ราย4-1ปรับราคาจ่ายลดลงในฝั่งเจ้าบ้านบอลต่อ 4-1ปรับราคาเพิ่มขึ้นในฝั่งทีมเยือนบอลรอง เพราะฉะนั้นภูนี้แฮนดิแคปนี้เจ้า5รายไว้เนื้อเชื่อใจบากันติโน อยู่ต่อไม่ต้องรออะไรแล้วนะจ๊ะจัดเป็นทีเด็ดตัวเด็ดสุด10ดาว ตัวที่1ของ EP 2ศึก กันโชสเลบราซิล อยู่ต่อบากันติโน คู่ต่อมา เช็คข้อมูล2พูลเรียนได้แข่งซานโตสกับบาเฮีย แข่งขันกันตอนตี 5เหมือนกันซานโตสต่อที่ปอปา เป็นการพบกันระหว่างทีมอันดับที่9กับทีมอันดับที่14ลงเล่นไปแล้วทีละ4เกม นะไม่ใช่นี่ต้องบอกว่าอันดับที่14เจออันดับที่9นี่ ซานโตสอยู่อันดับที่14ด้วยผลงาน5เกมขออภัย4เกม4เกมลีกชนะ1เสมอ1แพ้2มีอยู่4คะแนน ส่วนบาเฮียชนะ2แพ้2มีอยู่6คะแนน แตกต่างกันตรงนี้ นะครับ ผลงานจริงๆแล้วก็ถือว่ายังก้ำกึ่งอยู่นะ จะว่าต่อปาก็ต่อตามเชิงจะบ้านกันไป แต่ตัวพูตัวแฮนดิแคปวันนี้เจ้าทั้ง5ราย ขยับมาแบบ อย่างที่เห็นนะ เจ้าไม่เชื่อใจซานโตสเลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด แต่มองที่โอกาสเสมอกับโอกาสของบาเฮียที่ปรับราคาลดลงทั้งหมด เป็นภูที่เลือก ข้างชัดโคตรๆนี่ถ้าไม่มานี่เซ็งเป็ดเลยนะ ราคาปอปลาของซานโตสเจ้าก็ไม่เลือกซานโตสเลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดในขณะที่บอลบาเฮียปรับลดลงทั้งหมด ภูมันยืนแฮนดิแคปมันยัน รวมกันยืนยันแบบนี้ก็ต้องลองบาเฮีย เชียร์สบายกว่าจัดไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2รองบาเฮียครับ เพราะฉะนั้นในกัลโช่เซเรียเอบราซิล ใน EP 2จำก็คือวันพุธ2คู่ชูชื่น นะจำง่ายๆอยู่ บากันติโนกับอยู่บาเฮียเชียร์เป็นตัว10ดาว ส่วนใครยังไม่ได้ฟัง EP 1รบกวนติดตามด้วยสวัสดีครับ